กินธรรมดาเนี่ยมันย่อยง่ายๆไปเห็นเขาเจ้าปิ้งปลาดุกเอาเกียร์ห้อยซื่อๆ ซื้อข้าวไหม้ข้าวไหม้หนึ่งอ่อนๆมาแซ่บแท้
เออ
ข้าวไหม้ปลามัน แซ่บอีหลี
ข้าวไหม้ปลามันมันก็แซ่บตั่ว
แซ่บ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  โอ้แซ่บ <laughs> แซ่บอีหลี
โอ้ยมื้อแลงลำเลียงหยังน้อ
เนี่ย น้ำตาลูกน้ำตาตลก
<laughs> น้ำตาตลกเล่นคนบ่หัวเลยมีน้ำตา
อืม น้ำตาตลก ตลกอกหัก
ผู้ใดจะมาเฮ็ดให้อกหักบัดนั้นคือว่า มีความบริสุทธิ์ใจบ่นอกใจ
ว่าผู้อื่นผู้แม้ตลกอกหัก
ว่าอีน้ำติ
ว่าอีน้ำ
อีน้ำมันเป็นหยัง
มันอกหัก
เอามันเป็นหยังคือสิอกหัก
มันมักเด็กน้อย
เอาเดี๋ยวนี้มันมีความรักอีกแล้วติ
โอ้ยอันจะมีบ่มีแต่ว่าเห็นอยู่ในอันโทรศัพท์มัน
เออ
ผู้ดีผู้ดี
เออ
ย่านเขาหลอกเอาเงินมันซื่อๆกับพอง
เออ เออ
ย่านความจริงใจของเขาบ่มี
โอ้เดี๋ยวนี้มันมักเด็กน้อย
มันมักเด็กน้อย
ชื่อว่าจั่งใดรู้จักบ่
เฮ้อบ่กล้าถามชื่อมันจำว่ามันชื่อว่าจังไดเห็นสิไปถามก็ย้านอีน้ำเห็นย้านอีน้ำเข้าใจว่าไปมักเด็กน้อยมัน
อืม โอ้
ก็เลยเสย
อันมันเป็นหน้าตาจั่งใดเด็กน้อยผู้นั้น
ผู้น้อยๆดอกบ่บ่
มีตาบ่
ฮะ
มีตาบ่
มีกับตาบ่สามัคคีกันดอกคือ
เอ้าคือสิบ่สามัคคีกัน
เอามันเลยมักอีน้ำเนาะ
<laughs> ดังเดะมีดังบ่
ดังก็มีอยู่มันไปเสริมเอา
มีปากบ่
ปากก็มีตามันออกเป็น
รวมรวมแล้วผู้ดีบ่
บ่
เอ้าจั่งใดว่าบ่ผู้ดีคันบ่ผู้ดีไอ้น้ำมันสิมักเดะมันมักแต่คนผู้ดีเดะ
ปากผู้ดีแต่ว่ามันเว้าบ่ม่วน
ไผ
มันสิว่าจั่งใดบุแหล้ว
โอ้ยหาเว้าให้เขาหลายเถาะไปรู้บัดนั้นคือว่าบ่ทันได้เว้านำเขาคือสิรู้จักว่าเขาเว้าบ่ม่วน
เอ้าคิดว่า
อืม
คิดว่า
เดี๋ยวนี้มันมักเด็กน้อย
มักเด็กน้อย
โอ้มันมีอาการจั่งใดคันคนมีความรัก
ยิ้มแย้มแจ่มใสตัว
โอ้
มันยิ้มแย้มแจ่มใส
ใครดีมันยิ้ม
อืม
ใครอยู่คันมันยิ้ม
มันยิ้มมื้อใดมันยิ้มกับหนาวๆกับฝนตกพู้นแหล้ว ว่ามันทำได้ <laughs> เออ
เล่นเฟซหมดมื้อติคันมันมีความรัก
บ่เห็นกันกับมันมันไปนำหัวหน้า
โอ้มันไปนำหัวหน้า
มันไปนำหัวหน้า
คิดว่าหัวหน้าสิซอมเบิ่งมันบ่
หัวหน้าก็พามันเว้าพวนกวนลูกน้อง
ฮะ
หัวหน้าพามันเว้ากวนลูกน้อง
อัน ไอ้น้ำกับหัวหน้าคณะใจเกินร้อยเนี่ย
อืม
ไปนำกันเว้าแต่ขวนลูกน้อง
ไปนำกันมันสิพากันเว้าขวัญลูกน้อง
เออ
คันบ่เว้าอีน้ำมันขับรถมันก็สิย้านมันลัก
คันบ่เว้าหัวหน้าสิรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้จั่งใดวะติ
แม่นหัวหน้าบ่แม่นหมอมอ
แสดงว่าต้อง ผู้อื่นก็บ่ได้อยู่ใกล้ ไอ้น้ำอยู่ใกล้หัวหน้าผู้เดียวแสดงว่าไอ้น้ำต้องเป็นผู้เว้า
ต้องเป็นผู้เว้าหัวหน้าต้องพามันเว้า
โอ้
เพราะว่าลูกน้องก็สิผู้รู้เว้าขึ้นมานี่มันก็ย้านคือกัน
เออเออ
มันย้าน มันย้านเขาว่า
หัวหน้าได้ยิน
ย้านหัวหน้าได้ยินนี่แท้ไปเป็นหัวหน้าพามันเว้า
ติ หัวหน้าคณะนี้มันเป็นตาซังแท้ว่า
ดีอยู่
เอ้าดีจั่งใดดีจั่งใดคือสิเว้าพื้นลูกน้อง
มัน เอ้า มันสนใจกับลูกน้องก็ยังได้เว้าเนาะคันบ่ฮักลูกน้องบ่ได้เว้าเดะ บ่ได้เว้าหาลูกน้อง
โอ้เสยเลย
เสยจักไผสิเป็นจั่งใด
อันนี้ฮักลูกน้องก็เลยเว้าพื้นลูกน้อง
หาลูกน้องผู้นั้นสิอยู่จั่งใดน้อผู้นี้สิกินอิหยังน้อ คืออีเตงนี่แหล้ว
อืม
แต่กี้แต่กี้มันไปไสมันก็แล่นนำก้นเฮาอีเตงนั่น
เออ บัดเดี๋ยวนี้เด้
บาดคุมื้อเอิ้นใส่มันก็เสย
เป็นหยังอ่ะ
มีผัว
แต่แต่ตอนเขาบ่ทันมีผัวเขาไปนำยายหวึ่ง
ไปนำยายหวึ่ง
เดี๋ยวนี้เขามีผัวแล้วเขาไปแต่เขา
ไปแต่เขา
ยากคักบ่
วึ่งเว้าก็
ซ่อมเบิ่งยากคักบ่
ยากขนาดมันบ่ทันได้ลูกมันก็ยากส่ำนี้
เอ
ถ้าเทื่อมันมีลูกมันสิเป็นจั่งใดเอาอีเตงนี่เอา
อยากจั่งใดแหน่จั่งใดจั่งว่าเขายาก
เอามันก็ตามใจผัวมันเนาะ
อืม
ตามใจผัว มันผัวมันบ่ให้ไปเว้านำผู้ใดมันก็บ่เว้า
เออ
มันสิเป็นพ่อเป็นแม่ก็ช่าง
อืม
มันบ่เว้า
ผัวหึง
ผัวหึงหลาย
เอาคันแม่นยายเต็งมาเว้ากับหัวหน้านี่ก็สิเว้าบ่ได้ตั่วซั้น
เว้าได้อยู่แต่ว่าหั้นเว้าอยู่ในขอบเขตในสายตา
โอ้ผัวต้องฟังนำ
ผัวต้องฟังนำ
หึงใส่ฮอดหัวหน้าพู้นติ
ว้าย คันลองมาเล่นหมดปีหมดชาติหัวหน้าบ่จ่ายเงินค่าตัวมันแน่คันผัวมันบ่สูนน่ะ
โอ้
มันเครียด
เขาเฮ็ดจั่งใดแหน่อยู่เขาเฮ็ดจั่งใดอยู่เขากินจั่งใดอยู่จั่งใดอยู่นำกัน
อันก็กินยามกินข้าวแล้วเขาก็กินน้ำคือเฮานี่ล่ะ ยามอยากนอนเขาก็นอน
ติ
อืม เขาก็เฮ็ดปฏิบัติดีเดะ
เออ
ยามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเดะ
เออ
อีเตง
ผัวอิ่มแล้ว
ผัวอิ่มแล้วเมียแก้วจั่งค่อยเล็ม
โอ
มื้อใด้คันเขากินหมดแล้วมันก็ ได้กินหมดแล้วมันก็เก็บเสื้อผ้าผัวมันไปซัก
โอ
ให้มันเปียก้ ไปตากไว้ให้มันเปียก
เอายายหวึ่งบัดนั้นคือว่าบ่เว้าพื้นคน
อุ๊ยบ่ได้เว้าขวัญคนเดะนี่
อันนี้เว้าพื้นคนพาหัวหน้าเว้าพื้นคนเดะบัด
เออหัวหน้าถาม
แสดงว่าความผิดอยู่กับไผ
ขึ้นคือขึ้นกับหัวหน้าตั่วเนาะ
ความผิดอยู่กับไผนี่
ความผิดขึ้นอยู่กับหัวหน้าเพราะว่าคันหัวหน้าบ่เว้าวึงก็บ่เว้าแหม
โอ้เป็นซั้นเนาะ
อืม
จั่งใดมันเป็นซั้นวะ
เป็นจั่งซั้นคัน คันเว้าขวัญคนแล้วสมัครโลด
มวยถูกคู่พะนะเพิ่นว่า
ฮะ
มวยถูกคู่ว่าซั่นมื้อนี้ซั้น
ว่าจั่งซั้น
เอาส่ำนี้เนาะ
เอาส่ำนี้ล่ะ
แพงเสียงไว้ท่าลำ
แพงเสียงไว้ท่าลำบ่แม่นว่าแพงเสียงไว้ท่าเว้าขวัญลูกน้องเดะ เศร้าเด้อบาดจะเว้า
ลำม่วนบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ลำม่วนบ่คิดว่า
โอ้คันฝนตกน้ำตาออกพุ่นแล้ว
ฟังเสียงหัวหน้าลำอ่ะ
อืม
โอ้ยออดอ้อนคัก
ออดอ่อน ออกไปทางหน้าเวทีลำม่วนเสียงหวานอินอ่อยลงมาว่าซั่นตาครึ่งใส่ลูกน้องผู้ใด
เออ
บอกบ่ฟังความ ไปให้เขาแหม
เออให้บ้างใด
อย่าหยอกกันพะนะ
เอออยู่ใกล้กันก็บ่ได้
อันนี้ อยู่ใกล้กันก็บ่ได้ย้าน
ห้ามฮอดคนมักกัน
ห้ามบ่ให้คนมักกัน
เอาคือเป็นสั่น
เฮ้ย ย้านลูกน้องมีลูก
โอ้
อืมย้านหางเคียงผู้ชายมีลูก
เอาละเอาละไปก่อน
หางเคียงผู้ชาย เว้ากันกับคอนวอยก็ว่า
เว้าแล้วมันสิ เว้าพาหัวหน้าเว้าพื้นลูกน้องเว้ย
เว้า
เอาละพอแล้ว
เว้าแต่เฮาเด้ออย่าไปเว้าให้มันฟังเด้อหัวหน้าเด้อ
บ่เว้าเพิ่นฟังได้ไลฟ์สดพุ่นเดี๋ยวนี้
บ่ไลฟ์สดก็ช่างอย่าไปเว้าให้หัวหน้าฟัง ว่าเฮาเว้าพื้นหัวหน้า
โอ้เว้าอยู่นี่คิดว่าหัวหน้าสิบ่ฮู้
คิดหัวหน้าบ่ฮู้ดอกนอนหลับทับสิไปเล่นอยู่ทางไหนบุหาเรียนใหม่อยู่ทางไหนบุ <laughs> อ้าวหัวหน้าไปเรียนใหม่
ไปแล้วไปแล้วครับเว้าให้พี่น้องในหัวจักหน่อยมื้อนี้นะครับ
เออเว้าให้หัวซื่อๆดอก
เว้าให้หัวเว้าให้หัวเว้าเล่นเว้ากันไปแน่แง่กันไปนำ
อืม อย่าได้คิดว่าเป็นความจริง
เว้ากันไปแน่
แย่กันไปนำ
เออ
กำหำเล่นปันไปลูกโป่ง <laughs>
<laughs> บ๊ายบายครับไปแล้วไปแล้วครับ
บ๊ายบา ย